ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะพาไปชมกับมือถือที่ราคาไม่เกิน สี่พัน บาท แต่อย่าเพิ่งว่าผมนะครับว่าทำไมไม่ลงราคาไปในคลิปเลย ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอ้ร้านมือถือที่ขายกันบนเว็บอะราคามันไม่ได้เท่ากันทุกร้านนะครับ แต่ก็ขอยืนยันไว้ต้นคลิปเลยนะครับว่ามือถือทุกตัวที่อยู่ในคลิปนี้จะมีราคาอยู่ในช่วง สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ โดยถ้าหากันดีๆในเว็บช้อปปิ้งแล้วก็จะเจอราคาตามที่ผมบอก ไปชมกันดีกว่าครับ กับ สิบ มือถือราคาไม่เกิน สี่พัน บาท Vivo วาย สิบเอ็ด เจ้านี่มีจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ให้การแสดงผลที่ สิบหก ล้านสี หน้าจอหยดน้ำ กว้าง หกจุดสามห้า นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พิกเซล เจ้านี่ใช้ ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon สี่สามเก้า Octa Core ความเร็วที่ หนึ่งจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ และหน่วยความจำ มีแรมอยู่ที่ สาม กิกะไบต์ และรอมอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ ส่วนในการรองรับ microSD สูงสุดนั้นรองรับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาดูกันที่กล้องหลังหรือกล้องหลักกันบ้าง กล้องหลังนั้นมี สอง ตัวที่ สิบสาม บวก สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล โดยเจ้า Vivo วาย สิบเอ็ด นั้นมีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันเก้า ที่ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส เวอร์ชันเก้า เช่นกัน Oppo เอ ห้า เอส มากับจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่ให้สีถึง สิบหก ล้านสี หน้าจอเป็นแบบหยดน้ำ ความกว้าง หกจุดสอง นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล เจ้านี่มากับจอแบบ Corning Gorilla Glass สาม นะครับคุณผู้ชม โดย ซี พี ยู ของมันก็คือ MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดหกห้า Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งก็ถือว่าเร็วนะครับเนี่ยโดยเจ้า Oppo เอ ห้า เอส มีแรมอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ และรอมอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ โดยมันรองรับ microSD card สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มากับกล้องหลัง สอง ตัวที่ สิบสาม ล้านพิกเซล บวก สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้าที่มีความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ของเจ้านี่อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ ขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันเก้า ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันห้าจุดสอง นะครับคุณผู้ชม Samsung Galaxy เอ ยี่สิบ มากับหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED แบบ สิบหก ล้านสี หน้าจอทรงหยดน้ำรูปตัว V หรือ Infinity V ที่มีขนาดความกว้าง หกจุดสี่ นิ้ว และความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล โดยเจ้านี่มากับ ซี พี ยู Exynos เจ็ดแปดแปดสี่ Octa Core มาพร้อมกับแรม สาม กิกะไบต์ และรอม สามสิบสอง กิกะไบต์ โดยมันสามารถรองรับ microSD card สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ กล้องหลักของเจ้านี่มี สอง ตัว เป็นแบบ สิบสาม ล้านพิกเซล บวก ห้า ล้านพิกเซล และกล้องหน้านั้นมีความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ของเจ้านี่มีความจุถึง สี่พัน มิลลิแอมป์ และรองรับการชาร์จไวที่ สิบห้า วัตต์นะครับคุณผู้ชม เจ้า Galaxy เอ ยี่สิบ นั้นขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันเก้าจุดศูนย์ ครอบทับด้วย One ยู ไอ Realme ซี สาม มือถือเครื่องนี้มีจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ให้ความละเอียดสีถึง สิบหก ล้านสี ด้วยหน้าจอหยดน้ำ หรือ Water Drop Display มีความกว้าง หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซล เป็นจอแสดงผลแบบ Corning Gorilla Glass สาม โดย ซี พี ยู ของเจ้านี่ก็เป็น MediaTek Helio จี เจ็ดสิบ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สอง กิกะเฮิรตซ์โดยเจ้านี่นะครับ มีทั้งแรม สอง กิกะไบต์ สาม กิกะไบต์ และ สี่ กิกะไบต์ รวมถึงรอม สามสิบสอง กิกะไบต์ และ หกสิบสี่ กิกะไบต์ อีกด้วยนะครับคุณผู้ชม โดยมันสามารถรองรับ micro เอส ดี card สูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาดูที่กล้องหลังกันบ้าง กล้องหลังของเจ้านี่มีมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ โดยเป็นแบบ สิบสอง ล้านพิกเซล บวก สอง ล้านพิกเซล และบวก สอง ล้านพิกเซล นะครับคุณผู้ชม และกล้องหน้าของเจ้านี่มีความละเอียดถึง แปด ล้านพิกเซลโดยมันมีความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ต่อไปก็เป็น HUAWEI วาย เจ็ด Pro ปี สองพันสิบเก้า ถึงจะเป็นปีที่แล้วแต่ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับเจ้านี่ หน้าจอของเจ้านี่เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่ให้สีถึง สิบหก ล้านสี เป็นหน้าจอแบบไร้ขอบหรือ Full View Display นะครับคุณผู้ชมหน้าจอมีความกว้างอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้ว และความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ พิกเซล มันมาพร้อมกับ ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon สี่ห้าศูนย์ Octa Core ให้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ และเจ้านี่ก็ยังให้แรมมาถึง สาม กิกะไบต์ และรอมที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ โดยมันสามารถรองรับหน่วยความจำสูงสุดที่เป็น micro เอส ดี card ได้ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และมันมาพร้อมกับกล้องหลักถึง สอง ตัว ได้แก่ สิบสาม ล้านพิกเซล และ สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้านั้นก็มีความละเอียดสูงถึง สิบหก ล้านพิกเซลเลยนะครับคุณผู้ชม เจ้า HUAWEI วาย เจ็ด Pro สองพันสิบเก้า นี้ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงถึง สี่พัน มิลลิแอมป์และระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง หรือ Oreo นั่นเอง Infinix Hot แปด ตัวที่เป็น แรม สี่ทับหกสิบสี่ นะครับคุณผู้ชม หน้าจอแสดงผลของเจ้านี่เป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่ให้ความละเอียดสีถึง สิบหก ล้านสีเหมือนเดิมนะครับ และเป็นหน้าจอหยดน้ำหรือ Water Drop Display ที่มีความกว้าง หกจุดหก นิ้ว และความละเอียดหน้าจออยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล โดยมันมาพร้อมกับ ซี พี ยู MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดหกหนึ่ง Helio เอ ยี่สิบสอง Octa Core ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ก็ถือว่าไม่เร็วมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ก็พอเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป หน่วยความจำของเจ้านี่ให้มาที่ แรม สี่ กิกะไบต์ และรอมอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และเจ้านี่ยังสามารถรองรับ micro เอส ดี card สูงสุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาดูที่กล้องหลังกันนะครับ กล้องหลังก็มีมา สอง ตัวนะครับสำหรับเจ้านี่ ก็คือ สิบสาม ล้านพิกเซล บวก สอง ล้านพิกเซล ที่เป็นแบบ Depth Sensor ส่วนกล้องหน้านั้นก็มีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลเจ้า Infinix Hot แปด มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันเก้า ที่ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชันห้า นะครับคุณผู้ชม Oppo เอ ห้า ปี สองพันยี่สิบ เจ้านี่มาพร้อมกับจอแสดงผล ที เอฟ ที แอล ซี ดี ที่ให้ความละเอียดสีถึง สิบหก ล้านสี น่าเสียดายนะครับที่เจ้านี่ไม่ใช่จอ ไอ พี เอส ส่วนเจ้านี่ก็มีความกว้างของหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว และความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล แต่เจ้า Oppo เอ ห้า นั้นก็ยังมาพร้อมกับจอ Gorilla Glass เวอร์ชันสาม นะครับ โดย ซี พี ยู ของเจ้านี่เป็น Qualcomm Snapdragon หกหกห้า Octa Core ให้ความเร็วถึง สอง กิกะเฮิรตซ์ และหน่วยความจำภายในให้แรมมาที่ สาม กิกะไบต์ และรอมอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ โดยเจ้า Oppo เอ ห้า นั้นรองรับ micro เอส ดี card สูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ส่วนกล้องหลังนั้นก็มี สอง ตัวได้แก่ สิบสอง ล้านพิกเซล บวก แปด ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับคุณผู้ชม โดยมันมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันเก้า ที่ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันหกจุดศูนย์ Redmi แปด จอแสดงผลเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่ให้ความละเอียดสีถึง สิบหก ล้านสี หน้าจอเป็นแบบหยดน้ำ กว้าง หกจุดสองหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ พิกเซล หน้าจอเป็น Corning Gorilla Glass เวอร์ชันห้า โดยเจ้า Redmi แปด นั้นมาพร้อมกับ ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon สี่สามเก้า Octa Core ที่มีความเร็วถึง สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ และหน่วยความจำมีให้เลือกถึง สอง แบบ ได้แก่ แรม สาม และ แรม สี่ กิกะไบต์ รวมถึง รอม สามสิบสอง และ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ ด้วยนะครับคุณผู้ชม และเจ้า Redmi แปด ยังสามารถรองรับ Micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ ก็ถือว่าสูงมากเลยนะครับสำหรับมือถือระดับนี้ในส่วนของกล้องหลังนั้นก็มีมา สอง ตัว ก็เป็น สิบสอง ล้านพิกเซล บวก สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้านั้นก็มีความละเอียด แปด ล้านพิกเซล โดยมันมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันเก้า ที่ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันเก้า เช่นกันนะครับ Realme ห้า เจ้า Realme ห้า หน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่ให้ความละเอียดสีถึง สิบหก ล้านสี ด้วยหน้าจอทรงหยดน้ำ หรือ Water Drop Display ที่มีความกว้าง หกจุดห้า นิ้ว และความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล เป็นจอประเภท Corning Gorilla Glass สาม โดยเจ้า Realme ห้า มาพร้อมกับ ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon หกหกห้า Quad Core ที่มีความเร็วสูงถึง สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ และแรมอยู่ที่ สาม กิกะไบต์ ส่วนรอมนั้นก็อยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ โดยเจ้า Realme ห้า รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ โดยเจ้านี่มาพร้อมกับกล้องหลังถึง สี่ ตัวด้วยกัน โดยจะเป็นกล้องหลักอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล บวก แปด ล้านพิกเซลที่เป็น Ultra Wide หรือบวกกับ สอง ล้านพิกเซลที่เป็นไมโคร และบวกอีก สอง ล้านพิกเซลที่เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชม โดยกล้องหน้าก็อยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ซึ่งก็ถือว่าสูงและสเปคดีมากเลยนะครับสำหรับกล้องของเจ้าตัวนี้ โดยแบตเตอรี่ของเจ้า Realme ห้า นั้น มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ และขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันเก้า ที่ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันหกจุดศูนย์ Xiaomi Redmi Note แปด หรือเรียกว่าเจ้า Redmi Note แปด นะครับ เจ้า Redmi Note แปด นั้นมาพร้อมกับจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่มีความละเอียดสีถึง สิบหก ล้านสี ด้วยหน้าจอทรงหยดน้ำที่มีความกว้าง หกจุดสาม นิ้ว และความละเอียดหน้าจอที่สูงมากๆ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล ซึ่งถือว่าสูงนะครับสำหรับมือถือที่ราคาไม่เกิน สี่พัน บาท โดยเจ้า Redmi Note แปด มาพร้อมกับ ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon หกหกห้า เอ ไอ อี Octa Core ให้ความเร็วอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับ ซี พี ยู ของเจ้าตัวนี้ และมาพร้อมกับแรมที่มีให้เลือกถึง สอง แบบ ซึ่งก็คือ สาม กิกะไบต์ และ สอง กิกะไบต์ ส่วนรอมนั้นก็อยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับคุณผู้ชม โดยเจ้า Redmi Note แปด สามารถรองรับ micro เอส ดี card สูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ถ้าใครชอบเรื่องการถ่ายรูป เจ้าตัวนี้ก็มีให้ถึง สี่ เลนส์นะครับ ซึ่งกล้องหลักของมันอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และตัวที่เป็นเลนส์ ultra wide อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ไมโครก็อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์อีกตัวหนึ่งก็คือเลนส์ที่เป็นแบบ Depth Sensor ซึ่งก็อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับคุณผู้ชม มาดูกันที่กล้องหน้ากันบ้าง ก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะครับ เพราะมันมีความละเอียดถึง สิบสาม ล้านพิกเซลโดยเจ้า Redmi Note แปด นั้นมีแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์และรองรับชาร์จไวถึง สิบแปด วัตต์ด้วยนะครับคุณผู้ชม และมันยังขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันเก้า ที่ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบ นะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับ สิบ อันดับมือถือที่ราคาไม่เกิน สี่พัน บาท ถ้าคุณชอบรุ่นไหนหรือว่าเล็งรุ่นไหนไว้ ตอนนี้ก็เหมาะสมนะครับสำหรับที่จะซื้อ เพราะว่าราคามือถือในตลาดตอนนี้ก็ลงมาเยอะพอสมควรนะครับคุณผู้ชม ส่วนใครจะได้มือถือราคาเท่าไหร่ไป ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วล่ะครับ ว่าจะเลือกร้านมือถือที่มีโปรโมชั่น หรือว่าลดราคาได้สูงแค่ไหน แต่สำหรับการซื้อออนไลน์นั้นก็มีราคาดีๆอยู่เยอะเลยนะครับคุณผู้ชม